มา ลกแค่นี้พอไหมครับหายลกๆ ก็เดี๋ยวเนี่ยครับ อาศัยตีแบบ ตีไปแล้วก็ เน้นแบบเขย่าเขย่านะครับ กัดไม่โดน ไม่โดนเอ้าโอ้โห รอบแรกกัดไม่โดนนะครับรอบหลังตีไปกัดอีกแล้วครับ ปลาผอม ดูดิ ยาวไปอีดาบเลยครับโอ้โห ก็เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็จะปล่อยนะครับ ผอมมาก ก็เนี่ยครับเป็นหมายที่แบบ ยังไงอ่ะ คือ มันก็ตีพอตีได้นะครับคือสภาพหมายรกๆแบบเนี้ยคือเรา ค่อนข้างที่จะแบบยังไงอ่ะ มันก็ตีลำบากนิดนึงอ่ะแต่ว่าอาศัยแบบลากไม่ต้องไกลครับ ลากเขย่าเขย่าเขย่ามาครับเพราะว่า ที action มันทีมันไม่เสถียรหรอกแต่ว่า ปลาเนี่ยคือมันหาจังหวะกัดอยู่ มันนึกว่าพวกมีสิ่งมีชีวิตไต่มาครับก็มันเลยทำให้ปลากัดนะครับ เม่นแคระนะครับก็สายลุยครับผม ลกๆก็ต้องเม่นแคระนะครับ ก็แล้วผมก็จะปลดแล้วจะปล่อยนะครับเนี่ยครับ ปลาหอมนะครับ หอมมาก คันไซโกะครับผม โอ้ย ก็สิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็ในการที่เราไปตกปลานะครับ ครีมนะครับ ก็ควรพกไว้เดี๋ยวปล่อยนะครับโยนปล่อยเลย เพราะว่าคือ ปล่อยให้มันไปอ้วนก่อนเพราะว่ามันยัง ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับปลายุคนี้ด้วย ผอมผอม เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม เม่นแคระนะครับ ก็เป็นเหยื่อที่วัดปลาติดง่ายนะครับ ก็แล้วอย่างคือปากเหยื่อครับ ทนมากตัวนี้ผมใช้มา ประมาณ3 เดือนแล้วอ่ะ ไม่รู้ไอ้ตัวที่ไปเก็บอยู่บนเสาไฟอะไม่รู้นานมากแล้ว นี่ครับ เม่นยางแคระนะครับ ก็มีจำหน่ายทั่วประเทศครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ของมันต้องลองครับผม วัดปลาติดง่ายเหยื่อทนครับทนทานจริงๆรับประกันคุณภาพเลย สุดยอดครับผม ปลามันลงมาเมื่อกี้เนี่ย ตีไม่ทัน นั่นนั่นคนร้อยร้อยอยู่ อุ้ยกัด โอ้ผอมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวต้องปล่อยนะครับเพราะว่าปลาผอม ผอมตัวที่สองครับ ครับมันเป็นร่อง ยาวๆเนาะพอดีเห็นปลามันลอยอยู่นะครับ เมนแคะนะครับ สับเป็นติด ก็ คือ ผมหาขี่รถเลาะไปเรื่อยนะครับก็ ขี่เหมือนขี่รถชมวิวไปเรื่อยแล้วก็ ตรงไหนมีช่องผมก็ลองหยอดดูนะ ก็ อันนี้ก็ นี่ครับ เป็นเม่นแคะครับปลาผอมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็จะปล่อยไปนะครับเพราะว่าเนี่ย ดูหุ่นดิ ปลายุคโควิด ไม่รู้ว่าถ้าตัวมันเล็กแล้วมันอ้วนอ่ะผมก็เอานะแต่ว่าเนี่ยมันผอมนะครับผมก็จะปล่อยนะ เม่นแคะนะครับก็ สะกิดเป็นโดนนะบอกได้คำเดียว วัดปลาติดโคตรง่าย แล้วปลดกันครับ เดี๋ยวปล่อยร่องเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นท่อยาวๆนะครับ ไปได้ไหม ได้มั้ง โอ้ หอมเชียว นี่ครับเวลาข้อดีของเม่นแคระครับคือเวลาปลากัดนะครับเนี่ยตัวเบ็ดมันสะบัดออก body นะครับทำให้แบบ ติดง่ายครับติดง่ายสุดๆเลย ครับฝากไว้ด้วยครับเม่นแคระครับ ใครยังไม่ลองก็ ไม่ควรพลาดอ่ะผมบอกคำเดียวว่า สุดจริง โอเคผมเม่นยางแคระ ตลอดทัวร์หมายข้างทางสุดยอดครับผม